การติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุที่ไทยรัฐ
วันนี้ก็มีการประชุมนะครับติดตามผล การสืบสวนเพิ่มเติม ตอนนี้เราก็พบแล้วพยานยืนยันแน่นอนว่าเป็นคลิกนะครับตอนนี้มันยังมีความแตกต่างของเสื้อที่ใส่อยู่นะครับเดี๋ยวก็ต้องไปไล่ต่อตอนนี้ก็พบจุดสุดท้ายกับจุดเริ่มต้นไกลกว่าที่เดิมอีกนะครับไกลที่เดิมก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ไปพบอยู่บริเวณตรงแยกลาดพร้าวแล้วนะครับว่าใกล้เคียงที่สุดนะครับส่วนจุดเริ่มต้นเนี่ยก็น่าจะมาทิศทางจากดินแดงนะครับทิศทางดินแดงตอนนี้เราก็เก็บข้อมูลพยานหลักฐานไว้สำหรับความคืบหน้าในวันนี้เนี่ยก็ มอบหมายให้สืบสวนเนี่ย มาแถลงงานผลงานที่สั่งการไว้นะครับก็มีความคืบหน้าตามที่กล่าว ส่วนว่าคนร้ายจะเป็นกลุ่มไหนอย่างไรเนี่ยต้องขอเวลาอีกระยะหนึ่งครับ
รูปพรรณสันฐานคนร้าย
อันนี้ชัดเจนแล้วครับเริ่มชัดเจนขึ้นเพราะว่ามีลักษณะท่าทางชัดเจน
ในสี่คนร้ายนี่มีพอคนไหนเป็นเด่นชัดที่สุดครับ
ก็ยังเห็นรูปร่างท่าทางแล้วนะครับแต่ว่าส่วนในการวิเคราะห์แล้วก็ ตัดสินว่าจะเป็นคนลักษณะอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องเอารายละเอียดอีกครั้งนะครับ ก็ถือว่าคืบหน้าไปแต่ไม่มากนักนะครับคือว่าแต่ก็ยังเป็นแนวทางที่เราจะสืบสวนต่อไปได้ครับ
เพียงพอจะออกหมายจับได้ไหมครับ
อ๋อยังครับยังครับยังครับ
ออกหมายจับบุคคลยังไม่ได้
ยังไม่ได้ครับคือยังไม่ชี้ชัดไปนะครับ
รถจักรยานยนต์สามารถตรวจสอบ
คือขณะนี้เนี่ยก็ทราบอย่างที่บอกว่าพยานเนี่ยบอกว่าเป็นคลิกแล้วนะครับแล้วก็มีหมายเลขทะเบียนแต่ว่าเรายังมองไม่เห็นเดี๋ยวพยายามจะทำภาพกราฟิกดูว่าจะเห็นอะไรบ้าง
ติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งสองคันนะครับ
ครับติดแผ่นป้ายทะเบียนครับ
ประเด็นนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองอยู่
ประเด็นเนี่ยเดี๋ยวต้องไปสรุปอีกทีนะครับว่าประเด็นเนี่ยมันจะเป็นในทิศทางใดมันเป็นไปได้ทุกฝ่ายทุกสายงานครับ
เบื้องต้นให้น้ำหนักไปที่เรื่องเดิม
ก็ยังที่ตามที่ท่านผู้บัญชาการ ให้สัมภาษณ์ไปนะครับ
ผู้บริหารของไทยรัฐมีพูดยังไงบ้างครับ
อ๋อไม่มีครับเราก็สืบสวนไปตามหน้าที่ของตำรวจนะครับ
มีท่านผบ.มีการกำชับเร่งด่วนมาไหมครับ
ก็ท่านก็กำชับให้เราติดตามพยายามสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้ครับ
ในส่วนของการป้องกันสถานที่ทำการของสื่อครับ
ก็ถ้าเราก็จัดสายตรวจนะครับจัดสายตรวจไปตรวจเวียนดูที่ใดร้องขอเราก็จัดกำลังไว้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คือไปนิด
ดีครับพี่